ค่ะ ไวยากรณ์ตัวที่หกนะคะ ก็คือ กริยารูปเตะ แล้วก็ตามด้วย どうもすみません ค่ะ สำนวนนี้นะคะ เป็นสำนวนที่ใช้กล่าวขอโทษ โดยกริยารูปเตะจะเป็นส่วนที่ระบุเหตุผลของการขอโทษที่อยู่หน้าすみません และอาจจะเติม どうも ได้นะคะ เพื่อเน้นความรู้สึกขอโทษ ตัวอย่างนะคะ 遅くなってすみません。遅くなってすみません。ขอโทษที่มาสาย ขอโทษที่มาสาย ค่ะ ต่อมานะคะ 誕生日のパーティーに出られなくてどうもすみませんでした。誕生日のパーティーに出られなくてどうもすみませんでした。ขอโทษนะครับ ที่ไปร่วมงานวันเกิดของคุณไม่ได้ ขอโทษนะครับ ที่ไปร่วมงานวันเกิดของคุณไม่ได้ ประโยคต่อมานะคะ パンフレットを持ってこなくてどうもすみませんでした。パンフレットを持ってこなくてどうもすみませんでした。ขอโทษที่ไม่ได้เอาแผ่นพับมา ขอโทษที่ไม่ได้เอาแผ่นพับมา ประโยคสุดท้ายค่ะ 心配をかけてすみません。心配をかけてすみません。ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ค่ะ สำหรับบทนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ。